สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมหม่อม Siam Survey นะครับผมตอนนี้ผมอยู่บริเวณสกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศงาน Fukuoka Fair in Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้าหอศิลป์กทมที่อยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม บี เค นี่เองนะครับผมก็งานจัดขึ้น สี่ วันเริ่มวันนี้วันแรกเลยเนาะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมภาพและบรรยากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ผู้ชมครับข้างหน้าผมนี่เป็น เอ็ม บี เค Center เนาะตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณ Skywalk เอ็ม บี เค นี่ฮะ ก็ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับผม บรรยากาศเนาะเลิกงานนะครับผมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ถือว่าสวยงามเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไป ชมภาพบรรยากาศงาน Fukuoka Fair in Bangkok เริ่มวันนี้วันแรกเลยเนาะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนงานมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็อยู่ ข้างล่างเรานี่เองนะครับก่อนที่จะลงไปเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศเนาะว่ามุมสูงเป็นเช่นไรบ้างนี่ฮะบรรยากาศนะครับผมนี่ ว้าวก็ถือว่าน่าสนใจข้างล่างแล้วเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชม นี่ฮะ นี่มีซุ้มทางเข้างานด้วยเห็นฮะ มีดอกซากุระด้วยก็จะมีอาหารมีของต่างๆเนาะให้พวกเราได้มา ช็อปกันนะครับผมนี่ฮะก็เดี๋ยวเราจะเดิน ไปทางนี้ดีกว่าเนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศ รถลาผู้คนต่างๆด้วยนะครับผม วันแรกก็ถือว่าน่าจะมีคนมาพอสมควรนะครับผมเนี่ยฮะ ก็จัดบริเวณลานอเนกประสงค์ นี่ตรง หอศิลป์กทมเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ว้าวถือว่าโหเป็นแบบ ยิ่งใหญ่เลยนะคุณผู้ชมแบบไม่ต้องกลัวฟ้าฝนเลยเป็น เต็นท์ โดมอย่างดีเลยนี่ฮะ โอ้โหถือว่าแบบ ลงทุนนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะก็อยู่ตรงข้ามก็เป็น เอ็ม บี เค เลยก็ถือว่าเดินทางมาสะดวกนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะจะได้ไปชมภาพบรรยากาศ ด้วยกันเลยนะครับผม คุณผู้ชมครับเหมือนกับจะมีการ แสดงอะไรบางอย่างเห็นมีการนับ ห้า สี่ สาม สอง นะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะ มาเจาะตรงนี้ดูตรงนี้สักเล็กน้อยนะก่อนที่จะไป บูธต่างๆนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
อยู่ที่นี่ไหมครับถ้าไม่อยู่เราจะให้ลำดับถัดไปนะครับ
โอ้มี
อยู่ไหมครับ
สื่อมวลชนต่างๆมาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะให้คุณผู้ชมดูเลย
คุณ พันชนกพรประธานเวชนะครับอยู่ไหมครับ
นะครับผม Fukuoka Fair in Bangkok นะครับผม
ไม่อยู่แน่เลย
นี่เป็นงานวันแรกเลยก็จะมีพิธีในการ
งั้นเราอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะ
เปิดงานด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะ
ถ้าไม่อยู่ในงานนี้นะครับไม่เป็นไรอยู่ไหมครับถ้าอยู่ส่งส่งสัญญาณมานิดนึงครับ
มีท่านอาจารย์ชัชชาติมาเป็น
อ่ะงั้นเราอีกสักรอบดีกว่าครับท่านครับ
ประธานเปิดงานด้วยนะครับผม
อ่ะนะครับอ่ะสามสองหนึ่ง
สำหรับงานฟุกุโอกะแฟร์ เดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศไปสักครู่นะครับผมก่อนที่เราจะเจาะ
เอาละนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ร้านรวงต่างๆนะครับผม
คุณกิตติยาจำปาทองครับอยู่ตรงนี้ไหมครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับอยู่ไหมครับ เดินตรงข้างหน้าเลยครับ รับมอบเลยนะครับรับมอบตั๋วรางวัลจากท่านผู้ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับ นี่ あの、県知事よろしくお願いします。はい、あのはちかいまで、えーと、会いに行きますから。เดี๋ยวท่านมาร่วมถ่ายรูปด้วยแล้วก็เรียกว่ามารับมอบเขาเรียกอะไรนะฝากเนื้อฝากตัวกันไว้เลยนะครับตอนไปอย่าลืมไปเยี่ยมท่านนะครับ อ่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหนึ่งกราบขอบพระคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศ ของบูธต่างๆเนาะที่มาออกงานว่าจะมีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มจากทางซุ้มทางเข้าเลยนะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางซุ้มทางเข้านะแล้วก็จะเดินไล่เรียงกันไปนะครับอยากให้คุณผู้ชมเห็นซุ้มด้วยนะครับว่าจะมีความน่าสวยงามเพียงใดนะครับเนี่ยฮะ ก็ นี่ฮะเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมซุ้มซากุระด้านนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ว้าวคุณผู้ชมครับผมตรงนี้เป็นซุ้มอ่าเรียกว่าเป็นซุ้มทางเข้างานเนาะ Fukuoka Fair in Bangkok นะครับผมสองศูนย์สองสี่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอหันหมุนเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเล็กน้อยตรงนี้เป็นสะพานลอยนะนี่ แล้วตรงนี้เป็นทางเข้างานตรงนี้เป็น เต็นท์นะครับผมของการจัดงานนะฮะนี่ฮะก็ถือว่าสวยงามจริงๆเดี๋ยวผมจะขอเก็บภาพนิ่งตรงนี้สักครู่นะก่อนที่เราจะเดิน เข้าไปในงานนะครับผมลอดซุ้มเข้าไป โอเคคุณผู้ชมครับผมนะเดี๋ยวเราจะเข้าชมงานด้วยกันเลยนะครับผมทางนี้เลยเนาะนี่ฮะ FukuokaFair in Bangkok นะครับสองศูนย์สองสี่เนาะ แหมก็เรียกว่าประดับตกแต่งด้วยอย่างสวยงามนะด้วยต้นซากุระเนี่ยเห็นไหมดอกซากุระเนาะแหมบานสะพรั่งเลยนะครับผม ด้านนี้เป็น การบินไทยนะครับผมเนี่ยฮะก็ รักคุณเท่าฟ้านะครับผมท่านท่านใดที่สนใจเนาะมา เดินทางกับ การบินไทยก็มาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมนี่บูธการบินไทยก็สองบูธเลยนะครับผมตรงนี้เป็นยูคานิกนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวข้องกันกับ อะไรเอ่ยเป็นของ souvenir เนาะของที่ระลึกต่างๆใช่ไหมฮะนี่ฮะอ๋อก็จะเป็นพิมเสนใช่ไหมพิมเสนน้ำ
ค่ะเป็นพิมเสนผสมน้ำมันหอมระเหยดอกไม้ไทยโบราณ
โอ้ น้ำปรุง ขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะ
งานนี้เหลือร้อยเดียว
อ๋อเหลือร้อยเดียวเหรอแล้วพวงกุญแจ
ปลาสารจากหนังค่ะ
จากจากหนังใช่ไหมโอ้โหถือว่าน่าสน
ป้าเหลือร้อยเดียว
เหลือร้อยเดียวนะคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะเผื่อท่านใดสนใจปลาสารจากหนังด้วยหนังแท้เนาะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะก้อนนี้เป็นอโรมาใช่ไหม
แล้วก็เป็น diffuser ค่ะ เราใช้เป็นน้ำมันหอมระเหย blend กลิ่นแล้วก็ใช้ดอกไม้กระจายกลิ่นเนี่ยจากก้านสโหน
อ๋อแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
งานนี้เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ
เป็นพวงกุญแจค่ะสานจากหนัง
นี่ฮะ โอ้อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตุ๊กตุ๊กอโรมาบาร์ค่ะ
นั่นนี้
เป็นแนวกลิ่นบำบัด
อ๋อนี่ฮะให้ดูเลยนะนี่นะครับผม
ค่ะเป็น essential oil แบบ บาร์
Essential Oil ใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วขายขายยังไงครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นกลิ่นของเราเองค่ะ เอง
ร้อยหกสิบเก้าใช่ไหม
งานนี้เหลือร้อยเดียวค่ะ
อ๋อเหลือร้อยเดียวนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะ
บาร์เหลือร้อยเดียว
นี่ตุ๊กตุ๊ก
ร้อยเดียว
Aromatic Balm นะครับผมเนี่ยหนึ่งหกเก้าเหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
แม่ยันยันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
นี่ฮะ ก็ถือว่า น่าสนใจไม่แพงนะครับนี่ฮะถ้าท่านใดสนใจมาที่บูธนี้ได้เลยยูคานิกนะครับผมก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะไป ในส่วนอื่นกันต่อนะครับผมนี่ แค่เล็กๆน้อยๆนะบรรยากาศของบูธต่างๆก็เรียงรายกันเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะชอบบรรยากาศของการตกแต่งแบบนี้เนาะนี่ฮะก็ท่านผู้ว่าก็จะมานี่ นี่ท่านผู้ว่ามาพอดีเลยนะครับท่านอาจารย์ชัชชาติเนาะมาที่จะเนี่ยฮะขอเก็บ ท่านผู้บริหารกทมนะครับผมนี่ฮะของมาชม นะนี่ บูธการบินไทยนะครับผมมาถ่ายร่วมกับรูปคู่กันกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็พนักงานเนาะนี่ฮะก็ชื่นมื่นเลยนะครับบรรยากาศ นี่ ผมว่าน่าสนใจนะครับผมต้องหลีกให้ทางสื่อมวลชนด้วยนะครับผมเนี่ยฮะก็ นี่เลยมีทั้งสื่อมวลชนทั้งยูทูบเบอร์มาด้วยนะครับผมนี่ฮะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขออันนั้น สักครู่นะ ขออนุญาต move move มาตรงนี้เล็กน้อยเนาะเนี่ยนะครับผมให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศกันนะครับผม ของท่านผู้บริหารนะทั้งกทมแล้วก็ทั้งท่าน อาจารย์ชัชชาตินะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม ก็บรรยากาศถือว่า น่าชื่นชมยินดีนะครับสำหรับการเปิดงานวันแรก Fukuoka Fair in Bangkok นะครับผมเนี่ยฮะ สุดยอดจริง นี่ท่านอาจารย์ชัชชาตินะ ก็จะเป็น ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เนาะ ครับก็ ท่านผู้ว่าน่าจะ เดินทางกลับไปแล้วนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะ มาส่งท่านผู้ว่าก่อนสักเล็กน้อยนะนี่ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับผมเนี่ยฮะก็จะเป็น ทาง ผู้บริหาร ของกทมแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ นะครับผม ครับก็ท่านอาจจะ เป็นการ private นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศในส่วนร้านค้าร้านขายกัน ต่อเลยนะครับผมนี่ฮะด้านนี้เลยนี่ก็จะมีกิจกรรมมีบูธต่างๆเนาะมาออกงานให้พวกเราได้มาเลือกซื้อแล้วก็เลือกชมกิจกรรมกันก่อนไปนะครับผมสังเกตเห็นป้ายของการจัดงานนะ Fukuoka Fair Bangkok นะครับให้คุณผู้ชมดู schedule นี่ฮะก็จะเป็นนี่เลย ตาราง การจัดนะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับนี่ฮะรายละเอียดตามภาพนี้เลยเนาะเผื่อท่านใดสนใจที่จะมาวันไหนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ฮะก็วันแรกของการเปิดงานก็จะมีพิธีเปิดที่คุณชมชมภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับผมนี่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับผมมีอ่าเนี่ยฮะไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านบูธของอ่า แอร์เอเชียนะครับทางด้านเนี้ยเนาะก็ท่านใดสนใจนะครับบินกับ แอร์เอเชียนะมาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ทางส่วนนี้ได้นี่ แอร์เอเชียนะครับ ก็จะมี บินตรงจากดอนเมืองสู่ญี่ปุ่นหกเมืองฮิตเลยนี่ครับซัปโปโรโอซาก้าโตเกียวนาโกย่า Fukuoka โอกินาวานะครับผมเนี่ยฮะแหมก็ถือว่าน่าสนใจใครอยากจะไปเนาะนี่รายละเอียดตามนี้เลยคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ ก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับเริ่มต้นที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับนี่เลย แอร์เอเชียนะครับผม บรรยากาศถือว่า น่าสนใจนะครับเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีสายการบินต่างๆอันนี้เป็นสายการบินไทยเวียดเจ็ตเนาะด้านหน้าแล้วเนี่ยนะฮะ นี่ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยขออนุญาตมาตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นอ่า Fukuoka นะนี่ฮะ อันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
เป็นชาเขียว
เป็นชาเขียวเหรอฮะโอเคครับผมก็จาก Fukuoka เลยใช่ไหมไม่เป็นไรผมต้องพูดไปด้วยโอเคไม่เป็นไร นี่ฮะให้คุณผู้ชมดูนี่ฮะอ่าก็จะเป็นนี่ ซายาเมะ Fukuoka เนาะ ก็เป็นชาเขียวนะครับผมซายาเมะ Fukuoka นะครับผม ก็จะมีวิธีการชงชาต่างๆนี่ ให้คุณผู้ชมดูเลย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนอื่นกันต่อเลยอันนี้เป็น นี่ฮะ โอ้ถือว่า พูดพอสมควรนะนี่เรามาตรงนี้กันดีกว่านี่ นี่ฮะบูธนี้เลยก็จะเป็นพวกอ่าอะไรเอ่ย อ๋อเป็นขนมจากญี่ปุ่นนะเนี่ยฮะ อ๋อเป็นแบบนี้เลย ครีมแซนด์วิชนะบิสกิตนะบิสกิตใช่ไหมสวัสดีครับผมนี่มาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะเป็นขนมใช่ไหมหรือเป็นอะไรเอ่ย ลูกอมทอฟฟี่ อ๋อเนี่ยเนี่ย โอเคโอเค yeah very good เจ๋วครับผม ครับผมอันนี้เป็นนี่ฮะก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งนะนี่ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็นไอติมเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้ค่ะ
อ๋อเป็นเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้
ใช่ค่ะชิมได้นะคะ
มาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
เราเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะมามาเปิดสาขาที่ไทยค่ะ original ร้านจะอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อตรงในไทยนี่มีอยู่ที่ไหนบ้างครับร้านนะ
ที่อโศกที่อโศกค่ะที่ที่อโศกค่ะโรงแรมโซลาเรสชั้นสอง
อ๋ออยู่ที่ บี ที เอส อโศกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยฮะเผื่อคุณชมท่านใดสนใจนะก็ลองมาไปที่ บี ที เอส อโศกเนาะ อ๋อเป็นแบบนี้เลยเป็นคอร์สต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเป็นคอร์สแล้วก็เป็นเป็นเซตแล้วก็เป็น à la carte ค่ะ
อ๋อเนี่ยฮะให้ดูนะเผื่อท่านใดสนใจขอดูคลิกดูหน่อย อ๋อนี่อ๋อนี่ฮะเป็นช่วงต่างๆนะ โอเคประมาณนี้นะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยซัส
อ๋อ อันนี้จะเป็นเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในไทยอะค่ะ
อ๋อร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยอันนี้แจกฟรีไหม
ใช่ค่ะ ถ้าแจกฟรีค่ะอยู่ในไทย
หรอโหน่าสนใจเนาะ
ใช่ค่ะ
โหภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นของบริษัทที่เขาจะทำแจกคนที่ไทยมาที่มาอยู่ไทยอะค่ะ
โอ้นี่ฮะ นี่ถ้าท่านใดอยากได้เล่มนี้ก็ต้องมาที่บูธนี้บูธชื่ออะไรเอ่ย ยูอะไรนะ
ยูเมโนะฮานะ
อ๋อยูเมโนฮานะนะนี่ฮะก็มารับหนังสือเล่มนี้นะครับผมนี่ฮะเป็นโอ้น่าสนมากนี่ฮะ
ค่ะ
ถึงแม้อ่านไม่ออกแต่ว่าดูรูปก็ยังดีเนาะครับผมนี่ฮะขอเก็บไปสักเล่มหนึ่งนะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว จะ ลองดูนี่ฮะก็มาชิมเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้ได้นะครับผมนี่ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเนี่ยฮะครับผมนะฮะนี่เรามาต่อกันตรงนี้เลยนะนี่ก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งนะครับผม ก็เป็นอ่า coffee นะครับผมนี่ฮะ coffee นี่เป็นแบบนี้เลย โอ้นี่เป็นอาหารนะนี่ฮะสามร้อยแปดสิบร้อยหกสิบบาทนะนี่เป็นแบบนี้เลยเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจ ว้าว อันนี้ก็ นี่ฮะก็จะเป็นอาหารเป็นเซตอาหารแบบนี้เลยเนาะ นะครับผมนี่ก็ ด้านนี้เป็น กาแฟอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เมนูราคาอะไรต่างๆเนาะตามนี้เลยนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้าน อาหารนะนี่ฮะ เป็นอูด้งนะนี่
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
เป็นอูด้งนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ อูด้งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเพราะว่าจะมี ทางช่างภาพนิ่งเนี่ยขออนุญาตนะเนี่ยช่างภาพนิ่งมาคอย บันทึกภาพด้วยทำข่าวนะครับผมนะไม่เป็นไรเขาเก็บภาพนิ่งผมเก็บภาพวิดีโอนะครับผมเนี่ยฮะต่อมาเลยเป็นราเมงนะครับผมนี่ราเมงราเมงขายยังไงครับแบบนี้
เออแบบนี้จะเป็น signature ราเมงค่ะ แบบนี้ก็จะ จะเป็นเอ่อคล้ายๆซุปเดียวกันค่ะ แต่จะเข้มข้น
เท่าไหร่ครับครับ
แบบนี้จะสองร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อสองร้อยยี่สิบนะแล้วถ้าใส่ไข่อ่ะ
ใช่ ถ้าเออใส่ถ้าเพิ่มไข่จะเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ ถ้าเพิ่มหมูชาชูเออสามชิ้นจะหนึ่งร้อยบาท
อ๋อสามชิ้นหนึ่งร้อยแล้วถ้าชิ้นเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ ชิ้นเดียวก็จะอยู่ในในเมนูอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ราคาตามนี้แหละ
อ๋อราคาตามนี้เลยนะคุณผู้ชมเผื่อท่านใดสนใจนี่ก็มาชิมกันในงานได้เลยนะนี่มาเลือกซื้อกันได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ฮะก็มานี่เลยโอ้ชื่ออะไรนะโคชังอะไรโคชังราเมน
ก็จังลองเอง
อ๋อฮะฮะโคชังราเมนโอเคขอบคุณมากครับผมนี่ฮะเนี่ยทางด้านนี้เป็น stage เวทีนะที่อาจารย์ชัชชาติเพิ่งจะเปิดงานไปนะครับ บรรยากาศเนาะหันหมุนให้คุณผู้ชมดู นี่ก็ยังมีทางนี่ฮะ ขาตั้งกล้องของพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมก็ถือว่า งานนี้ต้องมีการโปรโมทกันหน่อยนะฮะเนี่ยด้านหน้านี้เป็น Ninja Experience Corner นะนี่ฮะโอ้เป็นอ่าคล้ายๆเป็น ดาบซามูไรด้วยแต่ผมไม่ถ่ายดาบนะเพราะว่าเดี๋ยว YouTube เข้าใจว่าเป็นอาวุธทีนี้ยุ่งเลยนะครับผม ทางสิ่งที่เป็นของแหลมของมีคมอะไรต่างๆนี่ผมขอ ไม่ถ่ายเจาะนะนี่ฮะก็จะเป็นเหมือนจะแต่งเป็นชุดนินจา Photo Corner เนาะโอเคอย่างนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับผมเป็นชุดนินจานี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ฮะลุ้นรับลงทะเบียนคุณผู้ชมนะฮะสแกน คิว อาร์ Code นี่เลยลุ้นรับลงทะเบียน ตั๋วเครื่องบินไปกับฟูกูโอกะนะกรุงเทพฟูกูโอกะเนี่ยฮะถ่ายชัดๆเลยคุณผู้ชมเอามือถือมาสแกนลุ้นรับรางวัลนะนี่เลยนะครับ นี่ครับผม ทางด้านนี้เป็นอ่า มาลองสัมผัสวัฒนธรรม Fukuoka นะ มุมที่หนึ่งมุมที่สองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผมก็จะเป็น มีเจ้าหน้าที่นะมาคอยแนะนำทางด้านวัฒนธรรม และก็อาหารการกินของ Fukuoka นะครับแผนที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะนี่ฮะในบูธนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะด้านนี้ก็จะมีร่วมเล่นกิจกรรมเนาะนี่ฮะ ก็จะ ลุ้นรางวัลต่างๆเนาะ อันนี้เป็น นี่ Hello Fukuoka นะครับผม ท่านใดสนใจก็มานี่แจกฟรีใช่ไหม เอาแจกฟรีนะเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็สนสนใจนะมาหยิบกันคนละเล่มนะนี่ผมต้องเอาไปเล่มหนึ่งขออนุญาตเปิดแง้มๆให้คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะ ก็ถือว่า น่าสนใจเนาะมีวัดต่างๆมีภูเขา สถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยโอ้น่าสนใจ นี่ ผลไม้อะไรต่างๆเสื้อผ้าหัตถกรรมสินค้าเนาะ ศาลเจ้าก็มีอะไรต่างๆเนี่ย มาหยิบกันได้เลย Hello Fukuoka นี้นะหยิบฟรีนะครับผม ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมตรงนี้ก็ อันนี้เป็น ยานากาวะนะครับผมนี่ฮะก็มานี่เอาไปคนละ ชุดนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมนี่ฮะ มาเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนอื่นกันบ้างนะครับผม ด้านนี้เป็น บูธเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเป็นนี่ฮะคุณผู้ชม เป็น อ๋อเป็นข้อมูลของจังหวัด Fukuoka นะว่าให้คุณผู้ชมดูดีกว่านี่ฮะถือว่าน่าสนใจนะครับผมนี่ ว่ามี ประชากรเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยฮะมีจำนวนประชากรห้าล้านคนเลยเนาะว้าวถือว่า น่าสนใจคุณผู้ชมบินจากกรุงเทพไป Fukuoka เนี่ยใช้เวลาห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมนี่ก็จะมีการบินไทยไทยเวียตเจ็ตแล้วก็ไทยแอร์เอเชียนะครับเห็นไหมมีสามการบินเนาะก็ถือว่านี่เป็นข้อมูลที่ น่าสนใจแล้วก็มีพวกมหาวิทยาลัยมีเมืองมีอะไรต่างๆเนาะตามนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นนะนี่ถ่ายให้เห็น ชัดๆเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ ตามนี้เลยเนาะเผื่อท่านใดสนใจข้อมูลต่างๆว่า มีอะไรแบบไหนบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นพิธีลงนามความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพกับ Fukuoka ประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะจะได้มาท่องเที่ยวกันนะครับผมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนี่ฮะก็เป็นภาพ ความแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมต่างๆนะครับผมนี่ฮะก็ ก็จะเป็นเรียงรายประมาณนี้เลยเดี๋ยวหันให้คุณผู้ชมดูสักทีหนึ่งนะครับผมนี่บูธต่างๆเนาะ นะครับผมก็ มากันได้เลยตรงนี้เป็น ไทยเวียตเจ็ตนะนี่ฮะ ก็จะบินไป Fukuoka ด้วยนะครับเป็นสามสายการบินที่ เปิดให้บริการนะครับผม ก็ลักษณะโดยภาพรวมนะของงาน นะครับผม Fukuoka Fair in Bangkok ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูนี่ดีกว่า นี่ฮะเป็น เป็นนินจานะครับผมนี่ฮะ ว้าว นี่ให้ดูเบื้องหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะ จะเป็นอย่างนี้เนาะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงาน Fukuoka Fair in Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้าหอศิลป์กทมตรงข้ามมาบุญครอง เอ็ม บี เค นั่นเองนะครับงานจัดขึ้นวันนี้วันแรกเลยเนาะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ วันด้วยกันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจอาหารการกินการท่องเที่ยวต่างๆเนาะถ้าท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาที่งานได้เลยนะครับผมหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ยังไงผมขอกำลังใจหน่อยเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ